กาบสวีดสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเพึ่งเราไม่ได้ทำคลิปมาโคตรนานแฟนจะนานที่เสียงพ่อแม่่ที่เสียงพีมงม่มเลยอ่านไม่ทนันโอเคนะครับน <c oughs> ี่เกิผมเพิ่งเล่นอวานนะ เป็นรายนิดหน่อยเพราะผมเพิ่งเลินม,มันตอนขำๆปุดล็อกสาวขาวไหมวัเอาสาวขาวไหมฉัสสุกับใครแต่บางทีฉันก็อยากช่วยนะข้าวของมาดูกันว่าสิว่าของที่คุณกำลัง กับคุณนับนำกับมีมูลค่าเท่าไหร่20บาทขายครับขายตองควงยังมีอ้อุ้ยได้มาเยอะเลย คุณสมบัตก็คือเขาเป็นแหลกตลาดคุณเยาว์ลาที่มาเจอสันได้ยได้ด้วย่านมัวนะคทุกนี้ผมเป็นวัดให้นี่เกับ เข้าไปเกมไม่ต้องห่วงเคยะครับหลังจากเข้าเกมมาเนี่ยก็ดแล้วก็ได้เป็นทหารทุกคนเข้าใจนะค่อยๆไปครับมีเสียงปืนมาจากไกลๆตอนยาวห่อยข้างน่ากลัว สองนู้นกกัไปเลยแจ็คไปซื้อว่าพวกน่้นไปใครชื่อ้ยศม ไปสนานที่ทีมนี่ก็เดวไยเปืดคุณแจนะครับส่ตัวนเะปืควอมเมาแล้วเออปรุงยิงแตกไปดียวผมไม่ได้ได้กดยิงเด้วยซ้ำเดือดซ้ำไป สอบสอบสอบจริงเด็กไหมใช้นี่แทนระเบิดอ๋อเป็นมักซีนถ้ากูรับไม่ได้ก็น่าอายเลยไรยงานสถานที่ในมือเด็กไอเห็นมันมันยำจูงหง่ะคนต้ให้มันยาบเองจัดการอาหารยางเอง

ต้องใช้อะไรไบ้างเอาศพอยู่ไหนตาทัวไปไม่ใช่แต่ผมจะไปควา้าพุดเล่นพุทเล่นเกมแหละมือไม่ออก

and when brotherhood come first, then the line will never be crossed Established it on her own When that line had to be drawn in that line before we reach remember me when I'm gone. Talk about family Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last one. เอาม่หรอโอเคโอเคนรับเราพร้อมละเพิ่แคสตนมาเพราะว่าเราจะตัด <c oughs> จุดที่ผมพูดน้อยนะพว่าผมเป็นชอบพูดน้อยแต่ ก uh ็พยายามพูดให้เยอะเพื่อนเพื่อนไอ้คนสุ่มยิงเข้ามาถอยถอยถอยยี่มัวอ้ยระเร็วปอนอ๋อเย้าเกิดอะไรขึ้นวะอุ๊ยไอคชั่นไม่ตายไงกู เพื okay. ่อเคนะเราจะตัดไปตอนที่เข้าเกมนั้นเพราะว่าเพราะไม่เข้าไหมไหมเพลงเศร้าจัดเลยโอ้โหจะรักหุยเพื่อนไปกันเถอะหุยหุย cái này à ô nó tái lá ม,าามีราคามีราคาเอาไปฮุ้ย,อยสองตัวเมื่อกี้สองอ่ะ อยู่ไหนโอ้ตายละมีกระสุนไหมขอกระสุนหน่อยมีกระสุนไหม เฮ้ยเพื่อนเก็บของเราเพ่ินเลย ข้างบนนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นบนยังไงดีตึงนั้นแหละมืดมาเริ่มสว่างแล้วขึ้นไม่ได้อีกยังไง ไปยังไงขึ้นไปยังไงอุ้ยสิเป็นทีแล้วเอาขนมก่อนแล้วกัน แะเหนื่อยโอ้ยเอาไม่เ uh สียงผมขยับตลอดเวลา ลืมพูดไปเราเล่นกาลีน,นาเบกเอา ก็กำลังวิธีขึ้นอยู่นะแต่ขึ้นยากมาก ลิชาก่อนยังไม่เครบเลยไม่มีราคาก็เอาได้อยู่ยังไม่เจอคนอุ้ยเราจะกลองอะไรด้วยก่องระเบิดมีระเบิดอยู่แน่ๆ อีกตัวอีกตัวอุ้ยนุ้งก็ตาละ ใครับเราก็มาถึงจุดเขียวเป็นที่ปร้อยเราก็ทำไรล,ลินช,ชนะละเ <c oughs> ย้่ยนอมตะกีสมร็จโอเคจบคลิป